2 MinutesMoneyTips by KKP.
รู้ทันดอกเบี้ยบัตรเครดิตก่อนคิดจ่ายแค่ขั้นต่ำ หลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการคำนวณดอกเบี้ยบัตรเครดิตหลังจากที่เราจ่ายขั้นต่ำไปนะครับ คิดว่าเขาจะคำนวณเฉพาะยอดหนี้ค้างชำระ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบัตรเครดิตของเรามีวันสรุปรอบบัญชีทุกวันที่ 25 และครบกำหนดชำระทุกวันที่ 10 สมมติว่าเรารูดซื้อสินค้าไป 50,000 บาทในวันที่ 1 มกราคม แล้วก็ชำระขั้นต่ำเข้ามา 10% ด้วยยอด 5,000 บาท เราจะมียอดหนี้ค้างชำระอยู่ที่ 45,000 บาท ถ้าบัตรเครดิตมีการคิดดอกเบี้ยที่ 16% ต่อปี เราลองมาดูกันครับว่าบัตรเครดิตจะมีวิธีการคำนวณดอกเบี้ยกันยังไงบ้างครับ ดอกเบี้ยส่วนแรกนะครับ จะคำนวณจากยอดรูดบัตรที่ 50,000 บาท นับจำนวนวันตั้งแต่วันที่รูดก็คือ 1 มกราคมไปจนถึงก่อนวันครบกำหนดชำระ 1 วัน คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์ คิดเป็นจำนวนวันทั้งสิ้น 40 วัน ดอกเบี้ยที่ต้องชำระจะอยู่ที่ 876 บาท 71 สตางค์ ดอกเบี้ยส่วนที่ 2 คำนวณจากยอดค้างชำระที่ 45,000 บาท นับจำนวนวันตั้งแต่วันที่จ่ายขั้นต่ำเข้ามาก็คือ 10 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันสรุปรอบบัญชีถัดไปคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ คิดเป็นจำนวนวันทั้งสิ้น 16 วัน คำนวณดอกเบี้ยออกมาแล้วนะครับ จะเท่ากับ 315 บาท 62 สตางค์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายเนี่ย จะไม่ใช่แค่ 315 บาท เฉพาะจากยอดที่ค้างชำระนะครับ จะเป็น 2 ก้อนรวมกัน ก็คือยอดเกือบ 1,200 บาทเลยทีเดียว โดยเงินขั้นต่ำที่เราชำระเข้ามานะครับ จะถูกนำมาชำระดอกเบี้ยก่อน เหลือเท่าไหร่จึงไปตัดยอดเงินต้นคงค้าง ซึ่งหากเราไม่มีการรูดบัตรเข้ามาใหม่เลยนะครับ แล้วก็จ่ายเพียงแค่ขั้นต่ำเข้าไปเรื่อยๆ เราก็จะต้องเสียดอกเบี้ยทั้งสิ้นเกือบ 4,200 บาท แล้วก็ใช้เวลาในการชำระหนี้เกือบทั้งสิ้น 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็หากเรายังไม่หยุดรูดบัตร และชำระเพียงขั้นต่ำไปเรื่อยๆ ดอกเบี้ยก็จะพอกพูนไม่จบสิ้น Money Tips วันนี้นะครับ การใช้บัตรเครดิต หากเราไม่ชำระเต็มจำนวน ดอกเบี้ยจะถูกคำนวณจาก 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือ 1 จากยอดรูดใช้จ่าย แล้วก็ 2 จากยอดค้างชำระนะครับ ดังนั้นหากคุณกลัวเพลินกับการใช้บัตรเครดิต เราแนะนำให้คุณแยกบัญชีออกมา รูดบัตรไปเท่าไหร่ ก็โอนเงินสดเข้าบัญชีนั้นไว้นะครับ เมื่อครบกำหนดก็นำเงินก้อนนั้นไปชำระแบบเต็มจำนวน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ 2 Minutes Money Tips by KKP ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ